ส่องกล้องยาดมสมุนไพรไปดูกันค่ะ ว่าจะเจออะไรบ้าง และนี่ก็คือยาดมที่ทำมาจากสมุนไพรไทยค่ะ
ที่
ประกอบไปด้วยเครื่องหอมไทยหลายชนิดเลยนี่ค่ะ เทออกมาคือเป็นกิ่งเป็นก้านเป็นใบ ก็จะมีลักษณะที่แห้งแล้วนะคะ เพราะว่าสมุนไพรพวกนี้เนี่ยต้องผ่านกรรมวิธีการทำให้แห้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตากแห้งการอบแห้งเพื่อป้องกันจุลินทรีย์หรือเชื้อราที่จะเกิดขึ้นค่ะ
เพื่อป้อง
อันนี้เราจะส่องกำลังขยายต่ำก่อนนะคะ ให้ดูว่ามันเป็นพวกใบพืชมีส่วนประกอบของก้านนี่ค่ะ ลักษณะส่วนมากก็ดูแห้งอยู่นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยยังไม่หมดอายุนะคะ เราเพิ่งเอามาใช้ น่าใช้ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วค่ะอ่ะ ดูกำลังขยายต่ำกันเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูว่าด้านใน หรือกำลังขยายสูงกว่านี้เนี่ยจะเจออะไรหรือเปล่า เราจะผสมกับน้ำที่สะอาดนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าแบบนี้เลย เพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยมันออกมามากที่สุดเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปส่องกล้องดูกัน ส่องเข้ามาค่ะ เราก็เจอกับพวกพืชพวกสมุนไพรนี่แหละ สายยาวๆนี่ลุ้นมากค่ะ แต่ว่ายังไม่ใช่เชื้อรานะ เราก็จะส่องทั่วๆเลยนะคะ กลมๆสีเหลืองๆเนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของน้ำมันหอมระเหยค่ะ นี่อันนี้เซลล์พืชเห็นได้ชัดเลย นี่ค่ะ กลมๆที่เป็นน้ำมันหอมระเหยเนี่ยเยอะมาก ส่วนมากก็มาจากตัวสมุนไพรเองนั่นแหละค่ะ ส่องจนทั่วแล้วนะคะ ทุกคน พบเพียงจุลินทรีย์เล็กน้อยเท่านั้น แล้วก็ไม่พบเชื้อราค่ะ โล่งใจมากๆ <laughs> ตอนส่องนี่โคตรลุ้น อันนี้เป็นเพียงการสุ่มเอามาส่องเท่านั้นนะคะ ก็แนะนำเนาะยาดมสมุนไพรเนี่ยอยู่ที่การเก็บรักษา อย่าให้อับชื้น ใครชอบดมยาดมสมุนไพรเนี่ยก็หมั่นสังเกตกันด้วยนะคะ